สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้พา สาวสวยน่ารักนะครับ มาขับรถนะครับ เตรียมพร้อมก่อนออกถนนใหญ่นะครับ มาฝึกวิธีการคุมพวงมาลัยไม่ฟรีมาดูวิธีการ คืนพวงมาลัย แล้วก็วิธีการเติมคันเร่งครับ ไม่กล้าออกถนนใหญ่เป็นเพราะว่า ไม่กล้านะครับ ไม่กล้าที่จะหมุนพวงมาลัยไม่กล้าที่จะเติมคันเร่งนะครับ ยังมองไม่ออกว่าต้องดูตรงไหนนะครับ รถวิ่งมาจะแซงจะเปลี่ยนเลนหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เรายังไม่พร้อมนะครับ ก็มาฝึกก่อน ผมมีสนามฝึกให้นักเรียนได้ฝึกได้พร้อมนะครับ พอฝึกปุ๊บเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่กันนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ เรามาฝึก basic ก่อน มือใหม่ นะครับ ต้องฝึกนะครับ ฝึก basic ก่อน เอาให้คล่องก่อน แล้วค่อยออกถนนใหญ่ ไม่ใช่ว่าออกถนนใหญ่ได้เลยนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ออกได้เลยได้เลยนะครับ ไปกับ คุณพ่อคุณแฟนนะครับ คุณน้าคุณอาที่พาไปฝึก หรือแม้แต่คุณครูนะครับ ก็ไปได้ แต่ว่าสำหรับผม เอาให้คล่องก่อน ชัวร์กว่านะครับ เราจะได้ขับรถปลอดภัยไม่ใช่ออกไปแล้วปุ๊บไปชนอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ อันนี้รถใหม่ป้ายแดงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้รถได้มาเมื่อไหร่
ตั้งแต่วันที่11เดือนที่แล้วอะค่ะ
เดือนที่แล้วนะยัง
ใช่
ใหม่สดๆจริงๆอยู่เลยนะครับ ผมยังป้ายแดงอยู่เลยนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ฝึกซ้อมครับ มาดูวิธีการฝึกซ้อม ผมมีสนามฝึกของผมนะ ไม่ใช่ของผมนะ แต่ผมมีสถานที่พานักเรียนมาฝึกนะครับ มันครบหมดเลยเลี้ยวยูเทิร์นเพิ่มความเร็วนะครับ ดังนั้นเมื่อนักเรียนมาเรียนได้ฝึกได้ทำจนคล่องแล้ว พอออกถนนใหญ่จะไม่เคอะไม่ขืนไม่กลัวแล้วนะครับ มันก็จะทำได้เลยทีนี้ไปดูนะครับว่า เราฝึกยังไงบ้างนะครับ ไปดูนะครับ เอาละครับผมมานะครับในการฝึกซ้อมนะ ด้านหน้ามีไฟเบรกเหยียบเบรกให้รถช้าลง ช้าลง ช้าลงนะครับไหลตามมาเรื่อยๆนิ่งๆครับอ่าฮะ ฟืบ เยี่ยมครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้สวยครับอย่าเพิ่งรอนะ ให้รถพ้นมาก่อนแล้วดูฝั่งนู้นมีรถมาไหม ถ้ามีช้าๆครับเราไปเลยครับเขาช้าครับเราไปเลยครับอ่าฮะถ้าเขาช้าชะลอเราไปได้เลยครับ วิ่งตามพี่ใหญ่มา ค่อยๆคืนอ่าฮะใช่ ไหลตามมานิ่งๆครับผม ตอนนี้เรามาช้าเราไม่จำเป็นต้องเบรกนะ แค่ยกคันเร่งก็ไหลตามมาได้เลย นะครับ นักเรียนยังเป็นมือใหม่นะครับ พอขับได้แหละนะครับ แต่ไม่กล้าออกถนนใหญ่ก็มาเรียน ผมก็มาฝึก ทักษะนะครับ มาฝึกการเลี้ยวการวิ่งนะครับ วิ่งมาซ้อมวิ่งกันนะครับ ผมมีที่ให้ซ้อมวิ่งนะครับ มันมีหลายอย่างให้ทำมันเลยทำได้พอออกถนนจริงเนี่ย ไอ้ที่เราเคยซ้อมไว้เนี่ย มันก็จะคุ้นมือนะครับดังนั้นใครที่แบบยังขับรถไม่ได้สักที แฟนพาขับไม่ได้สักทีนะครับ มามันต้อง มีสนามซ้อมวิ่งครับ ด้านหน้าพี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแสดงว่าเขาจะเลี้ยวนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ รถ คันไหนก็ช่างที่อยู่หน้าเรา แล้วมันมีเลนเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวเราชะลอไว้ได้เลย ยังไงเขาก็ต้องเบรกครับ ฮะ ปึ๊บพอเขาพ้นไปแล้วมองดูด้านหน้ามีรถออกมาไหมถ้าไม่มีเราไปเลยครับ เราทางตรง เราไหลมานิ่งๆครับ ฮะไหลมา ยกคันเร่งเบาๆแต่เบรกเบาๆแล้วรอครั้งที่2นะครับ1 2และเติมคันเร่งตามด้านหน้ามีพี่ใหญ่ออกมาครับ ไหลไม่ต้องเพิ่มคันเร่งนะครับไหลนิ่งๆมาเลี้ยงความเร็วไว้ไหลตามพี่ใหญ่มา รถมันเป็นเลนสวนนะครับรถมันเป็นเลนสวน เราเป็นมือใหม่นะครับเราขับตามไปก่อน อย่าเพิ่งแซงนะครับเพราะด้านหน้าเราก็ต้องเลี้ยวขวาแล้ว เราไม่สุ่มเสี่ยงนะครับ พี่ใหญ่เขาขับช้าเราก็ช้าตาม ถ้าขับในซอยอย่างเงี้ยนะครับเรายังไม่เก๋าพอนะครับถ้ามือเก๋าเนี่ยเขาแซงไปแล้วนะครับ เขารู้จักคันเร่งรู้จักการเติมเนี่ยนะครับเขาก็แซงได้แต่วันนี้เราเป็นมือใหม่อยู่เราก็ต้องช้าๆไปก่อนนะครับวิ่งตามไปก่อนเพราะว่าด้านหน้าเราไม่รู้ว่ามีรถอะไรสวนมาไหม นะครับไหลตามมาก่อนนิ่งๆครับใจเย็นๆรู้ว่าเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนเลือดร้อนไหม
ไม่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ไม่นะโอเค สบายๆนะครับงั้นเราก็ไหลตามมาก่อนครับ วิ่งตามนิ่งๆมาเดี๋ยวด้านหน้านะครับจะเป็นทางข้ามแยกข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับ เยี่ยมครับนักเรียนเปิดไฟเลี้ยวไว้รอเยี่ยมมากครับ อย่าลืมนะครับผมจะเลี้ยวจะยูเทิร์นจะเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวออกซอยต้องเปิดไฟเลี้ยวในทิศทางที่เราจะไปให้เป็นนิสัยนะครับผม ไหลตามมาพี่ตั้มครับทีนี้มาถึงแยกเราต้องดูฝั่งไหนก่อนดูฝั่งขวาก่อนครับเพราะฝั่งขวามาถึงเราก่อนครับไหลมานิ่งๆนะครับดึงพวงมาลัยเบาๆโค้งมาแล้วดูครับมีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มีไหลตามพี่ใหญ่มาเลยครับแล้วดูฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายมีรถมาไหม
มีค่ะ
เขามีแต่เขาเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเลยครับเสาเอเลยฟุตบาทดึงมาครับ แล้วคืนเติมคันเร่งตาม เยี่ยมครับผมแล้วเติมคันเร่งกดไปครับผม กดและค้างไว้ครับให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับไหลมานิ่งๆ ชะลอเบาๆดูพี่ใหญ่เขากินเลนมาไหมถ้าเขาไม่กินเลนมาเราไปเลยครับแต่ตรงนี้มีเนินลูกหนอนครับเราต้องเบรกครับ เบรกเบาๆปุ๊บแล้วปล่อยไหลตามมาเติมคันเร่งตามเบาๆ ไปให้พ้นครับ อย่าตีคู่กับพี่ใหญ่นะครับเราต้องไปให้พ้นแซงให้พ้นเลยเผื่อเขาเบี่ยงหลบเขาจะได้มาเกี่ยวเรานะ ไปก็ไปให้พ้นเลยนะครับ ทีนี้โค้งมาปุ๊บสังเกตพวงมาลัยครับเพื่อนๆครับ เห็นไหม ปุ๊บนี่เป็นทางโค้ง พอด้านหน้าโค้งขวาเราโค้งขวาแล้วด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายนะครับ เห็นไหม พวงมาลัยดึงนิดเดียวเพราะว่าเราเลี้ยงความเร็วไว้ครับนี่คือเคล็ดลับเลย อาจจะเพิ่มครับใจเย็นก่อนปิดไฟเลี้ยวก่อนครับเบรกเบาๆก่อนครับยังไม่ใช่ตรงนี้ครับเบรกเบาๆก่อนครับ ปึ๊บปล่อยเบรกแล้วไหลตามครับผม เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับวิ่งตรงมาก่อนครับผม วิ่งตรงมา วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ เวลาเพื่อนๆขับรถเอ๊ะพี่ตั้มหนูจะทำยังไงหนูขับตรงกลางเลน มองไปด้านหน้าครับให้เราอยู่ตรงกลางเลนให้พวงมาลัยเราอยู่ตรงกลางเลนแต่อย่าจดจ้องนะ มองเผินๆนะครับเบรกเบาๆ และโค้งมาเติมคันเร่งตามเบาๆนะครับถ้าเรามีความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยพวงมาลัยเราจะได้ไม่ต้องดึงเยอะครับ ปึ๊บเลี้ยงคันเร่งไว้เติมคันเร่งไปเลยเพิ่มความเร็วไป วิ่งตรงมานิ่งๆครับผมมองซ้ายมองขวาด้านหน้าฝั่งซ้ายกระบะเขาจี้เส้นมาไหมถ้าเขาไม่เบียดเส้นมาเราไปเลยครับด้านหน้ามีเนินนะครับเบรกด้วยนะจ๊ะเบรกด้วยนะจ๊ะเบรกด้วยนะจ๊ะ ฮะโอเคนิ่มมากเลยจ้าไปเยี่ยมครับผม สบายสบายนะครับวัยรุ่นสอนวัยรุ่นนี่สบายมากครับหัวไวนี่เป็นเร็วมากครับบอกปุ๊บทำปั๊บบอกปั๊บทำปุ๊บบอกปุ๊บปุ๊บทำปั๊บปั๊บนะครับ ทีนี้เราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับผมแม่พี่ตั้มครับ เสียงหายไปแล้วครับสอน ไม่มีวันหยุดเลย เวลายูเทิร์นนะครับกระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทเลยพุ่มไม้หมุนให้หมดครับ ฝั่งนู้นถ้าไม่มีรถมาโค้งมาครับ แล้วทยอยคืนครับผมเติมคันเร่งตามช่วงที่ทยอยคืนสามารถ เติมคันเร่งตามเบาๆได้เลยนะครับ วิ่งตรงมาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมด้านหน้า วิ่งตรงมาก่อนครับผม ด้านหน้ามีพี่ใหญ่อยู่เราไม่รู้ว่าพี่ใหญ่จะยูเทิร์นหรือเปล่านะไหลตามมานิ่งๆก่อนเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับเวลายูเทิร์นมองฝั่งตรงข้ามไว้รอเลยมีรถมาไหมนะครับเหยียบเบรกให้รถช้าลงรอให้กระจกมองข้างเลยนะครับด้านหน้ามีรถ มอเตอร์ไซค์ซาเล้งมานะระวังด้วยโอเคเขาเลี้ยวไปฝั่งนู้นเรามารอกระจกมองข้างเลยปุ๊บแล้วหมุนมาครับดูฝั่งนู้นมีรถมาไหมไม่มีครับไหลมานิ่งๆนะครับเตรียมตัวคืนค้างพวงมาลัยไว้ใช่เยี่ยมครับผมเวลาคืนพวงมาลัยอย่าสักแต่คืนครับ อย่าสักแต่คืนดูหน้ารถนะครับถ้าต้องค้างพวงมาลัยก็คือต้องค้างครับขึ้นอยู่กับความเร็วรถขึ้นอยู่กับหน้ารถว่ามันยังอยู่ในตรงเลนหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าหมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนให้หมดขึ้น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 ไม่ใช่นะครับดูหน้ารถเป็นหลักครับ ถ้าต้องค้างพวงมาลัยก็คือต้องค้างไว้ก่อนจับอาการหน้ารถนะครับ วิ่งตรงมาครับทีนี้เราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับจะเป็นการฝึกเพิ่มความเร็วนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆตรงนี้เบรกชะลอนะครับเวลาจะเลี้ยวนะครับเลี้ยวข้ามฟากนะครับเลี้ยวไปฝั่งนู้นดู ฝั่งนี้มีรถมาไหมฝั่งนี้มีรถมาไหมนะครับถ้ามีรถมาให้เข้าไปก่อน กระบะเขา รอกระบะก่อนนะ หลังกระบะเราจะไปนะครับ ไหลมานิ่งๆครับเติมเร่งตามเบาๆครับ เติมเร่งตามเบาๆโค้งมาเลยครับเติมเร่งตามครับเติมเร่งตามครับ มาอยู่เลนซ้ายนะอยู่เลนซ้ายขึ้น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  เราโค้งเข้ามาเลนซ้ายต้องอยู่เลนซ้ายนะจ๊ะ อย่าเพิ่งปัดไปขวาเผื่อมีรถมาด้านหลังที่เขาจะชนด้านข้างเรา ทีนี้ ตรงนี้เราจะ ฝึกทักษะการเพิ่มความเร็วนะครับ ชะลอก่อนนะครับเนินลูกนอนขั้นที่2ด้านหน้าดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเข้าขวาได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เบี่ยงมาครับผม โอเคทีนี้เราจะเพิ่มความเร็วกันนะครับหลังเนินลูกหนอนอันนี้เราจะฝึกการเพิ่มความเร็วครับ นักเรียนเติมความเร็วครับเพิ่มคันเร่งครับกดคันเร่ง วิ่งให้ถึง60ครับแล้วค้างความเร็วไว้จนกว่าจะถึงเสาที่2แล้วเราค่อยยกคันเร่งนะครับ ค้างไว้ครับเพิ่มความเร็วไว้ ใจแข็งๆไว้ใจแข็งๆไว้เคยวิ่งแต่30 40วันนี้ต้องมาวิ่ง60นะครับ วิ่งไปเลยครับค้างคันเร่งไว้เลยพอถึงเสาสีฟ้าด้านหน้านะครับเราจะยกคันเร่งครับ ยกคันเร่งครับ เท้ามารอที่เบรกครับอย่าเบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลง ช้าลง นะครับช้าลงเบรกเบาๆปึ๊บแล้วปล่อยให้ดิฟเอง1 2แล้วไหลมาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเราจะเลี้ยวขวาครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมฝั่งขวามีรถมาไหมหลังรถเก๋งคันนี้มีรถมาไหมถ้าไม่มีฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไปเลยครับเขาจะรอเนี่ยเขาต้องเบรกครับ เราไปเลยครับเติมคันเร่งมาแล้วหมุนมา ปึ๊บเติมคันเร่งตามเบาๆครับเดี๋ยวค่อยๆคืน นะครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบกระชากไม่ต้องรีบดึงนะครับไหลมานิ่งๆค่อยๆคืนแบบนี้ครับ นักเรียนยอดเยี่ยมมากครับทีนี้ผมมั่นใจในตัวนักเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะออกถนนใหญ่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับในการฝึกเพื่อนๆลองหาสถานที่ฝึกนะครับตามหมู่บ้านวนอะไรก็ได้นะครับ ลองฝึกวนดูนะครับถ้าไม่มีก็ต้องมาเรียนนะครับ ผมมีสนามซ้อมสนามฝึกหลายรูปแบบให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ นักเรียนจะเป็นเร็วมากเลยยิ่งวัยรุ่นนี่สบายสบายเลยมีทั้งทางยูเทิร์นทางเลี้ยวเติมคันเร่งฝึกเลี้ยวฝึกมองถนนนะครับ ทักษะแบบนี้ต้องใช้บนถนนจริงครับผม มันก็จะทำได้ง่ายนะครับนักเรียนโอเคไหม
โอเคค่ะ
รู้สึกดีขึ้นไหม
ดีค่ะ
โอเคนะครับผม ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาอย่างน้องคนนี้ก็ เป็นละนะครับ ออกถนนใหญ่ได้มั่นใจแล้วผมมั่นใจแล้วว่าจะออกถนนใหญ่ได้นะครับพอดูการคุมรถการเติมคันเร่งปั๊บปึ๊บปั๊บได้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะไปออกถนนใหญ่กันส่วนคลิปนี้เบสิกก่อนเอาพื้นฐานให้คล่องก่อนพอคล่องแล้วออกถนนใหญ่ไม่ยากครับ แล้วก็ออกถนนใหญ่เสร็จแล้วเราก็จะไปถอยเข้าซองกันนะครับผมคลิปนี้สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เป็นแนวทางนะใครอยากฝึกนะครับเป็นกำลังใจให้ลองหา สวนวิ่งแถวตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยดูครับลองไปฝึกที่เป็นวนๆกว้างๆหน่อยที่มันมีพื้นที่ในการเติมคันเร่งในการเลี้ยวด้วยนะครับแต่ว่าลองไปกับคนที่เขาขับรถคล่องก่อนนะอย่าเพิ่งแบบฉายเดี่ยวนะครับถ้าเรายังไม่คล่องนะครับเดี๋ยวมันจะไปครูดไปชนคนอื่นเข้านะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับครับทำได้แน่นอนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับ จอยเข้ามาครับ ผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ไม่มีความมั่นใจ ใครที่มีปัญหานะครับ ผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้ว กับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับ เยอะแยะเลย จอยเข้ามาครับ เข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไง เขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับ ทั้งถ่ายรูป ทั้ง อัดวิดีโอมา เพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไง ใครที่ กำลังสับสน ใครที่ยังต้องการที่ปรึกษา ใครต้องการพูดคุย อยากสอบถาม จอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับ ใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับ คุณครูที่สอนนะครับ พาขับรถอย่างเดียว วิ่งตรงๆอย่างเดียว ไม่เคยพาเลี้ยว ไม่เคยพาแซง ไม่เคยพาเปลี่ยนเลน ไม่เคยพาถอยเข้าซอง ไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบเปิดได้กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย